OVERDRIVE DRUM FACT 5 The Drum Battle Special งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5
ครับผมเด็กชายกันธีรุ่งเรืองสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อก้ามครับอายุ 12 ครับผมเบอร์ 2 รุ่นจูเนียร์ครับ ผมได้เห็นเครื่องดนตรีครับคือกลองนี่แหละครับเป็นชิ้นแรกแล้วก็ผมชอบเสียงของมันมากเลยครับ มันก็เลยทำให้ผม อยากเล่นมันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอาจารย์ดักครับต่างชาติก็จะเป็นเดฟเวคเคิลกับอลันสเปียร์ครับ มือไวครับ เก่งมือครับ ตอนแรกตกใจครับแต่ตอนนี้รู้สึกดีใจมากเลยครับ มั่นใจ 70% ครับ ไม่มีสักคนครับ ซ้อมเยอะๆครับสู้ๆครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับวันที่ 24 มิถุนายน ไปดูพวกผมแข่งกลองได้ที่สยามพารากอนที่พาร์คพารากอนครับ
Sing Corporation Siam Paragon PRART Music Global ภูมิใจนำเสนอ OVERDRIVE DRUM FACT 5 ช่วยค้นหาสุดยอดมือกลองคนต่อไปเพียงหนึ่งเดียว ปีนี้ The Drum Battle with Special Guest Drummer ผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ จะได้ตีกลองกับ Special Guest ที่คุณไม่รู้มาก่อน รอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 Parc Paragon Siam Paragon สอบถามรายละเอียด OVD PRART Music Global 02 203 0423 081 234 5207 Line @ovdcoin สนับสนุนโดย สุดยอดมือกลองแห่งประเทศไทยคนต่อไป อาจเป็นคุณ OVERDRIVE DRUM FACT 5